คุณผู้ชมคะมีคำแนะนำจากผู้ตรวจสอบถังดับเพลิงอิสระนะคะสำหรับคำแนะนำหลังจากที่มีถังดับเพลิงที่กทมแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครกว่า 90,000 ถังระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุกว่า 10 ถังค่ะ ในช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดขึ้นเองส่งผลให้ประชาชนหลายคนที่ยังมีถังดับเพลิงติดตั้งหน้าบ้านเป็นกังวลค่ะเกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยและเรียกร้องให้สำนักงานเขตลงพื้นที่พูดคุยสร้างความเข้าใจ ขณะที่นางสมจิตชูพงษ์เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดยืนยันว่าหากมีการแจกถังดับเพลิงอีกก็จะไม่รับไว้แล้ว
ไม่ติดแล้วค่ะ ไม่ติดไม่ติดใช่เพราะว่าถ้าเผื่อเกิดกลัวไฟไหม้ก็เราต้องระวังรักษาของเราเองแต่ถ้าจะไปให้คือจะให้ ติดอีกคงไม่ติด ใช่เข็ดแล้ว
ไหว สามารถนำไปใช้งาน
บริษัทผู้ผลิตถังดับเพลิงจำหน่ายทั่วไปแนะนำวิธีสังเกตง่ายๆเพื่อให้ทราบว่าตัวถังดับเพลิงเกิดอาการถังบวมหรือเกิดสารรั่วหรือไม่ซึ่งประชาชนควรจะตรวจสอบทุกๆ 3 หรือ 6 เดือน
มันจะเสียรูปฮะ ถ้าตั้งกับพื้นมันเหมือนตุ๊กตาล้มลุกนะครับ สิ่งแรกก่อนที่เราจะสังเกตเห็นบวมนะครับ ก็คือดูจากตัวมาตรวัด สังเกตตัวมาตรวัดตรงนี้ ถ้าเข็มชี้ตรงมาทางซ้ายมือแสดงว่ามันเกิดการรั่วนะครับ ฉีดไม่ออก ไม่มีแรงขับดันให้ผงพุ่งออกมา ในแง่ตรงกันข้าม ไอ้ตัวมาตรวัดตัวนี้ชี้สุดเลยนะครับ ก่อนที่ถังจะบวม มันเกิดปฏิกิริยาภายในถัง เมื่อชี้สุด ถังจะเริ่มบวมแล้ว เหมือนตุ๊กตาล้มลุก ตั้งแล้วมันจะล้ม นั่นคือปัญหานะครับ
เหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดเองอยู่ในโครงการสัญญาการจัดซื้อถังดับเพลิงของกรุงเทพมหานครทำสัญญากับบริษัท B&B Medic Trading จำกัดจัดซื้อถังดับเพลิงจำนวน 95,979 ถังค่ะขออภัยค่ะมูลค่ากว่า 113 ล้าน5แสนบาทลงนามสัญญาเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 2554 โครงการนี้กำลังจะหมดสัญญาค้ำประกันวันที่ 10 พฤษภาคมที่กำลังจะมาถึงนะคะซึ่งหากไม่เกิดเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดทางกรุงเทพมหานครจะต้องคืนเงินประกันให้บริษัทคู่สัญญากว่า 5 ล้าน3แสนบาทหรือร้อยละ 5 ของมูลค่าโครงการแต่ล่าสุดผู้บริหารกรุงเทพมหานครแจ้งว่าจะยังไม่มีการคืนเงินในส่วนนี้จนกว่าจะสรุปสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ